โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Anime Last Stand นะครับทุกคนนะ ซึ่งผมจะมารีวิวเอ่อโกคู Ultra Instinct นะทุกคนนะ ก็เป็นตัว godly ตัวใหม่นะทุกคนนะ ก็อยู่ใน quest ที่ผมสอนไปนะครับทุกคนนะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งพอสมควรเลยนะครับทุกคน ก็ความสามารถพิเศษของเขาก็คือ buff ทีมนะครับทุกคนนะ buff ทีมก็คือเพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเจาะ buff นะครับทุกคนนะ ก็คือสามารถเจาะ buff ได้ด้วย แล้วก็สร้างความเสียหายต่อ buff แรงขึ้น ถ้าสมมติเราชนะ buff ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน จาก สามร้อย เป็น สี่ร้อย นะครับทุกคนนะ แต่ถ้าสมมุติเรา buff เดียวกันมันจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าแพ้ธาตุก็จะเจาะไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะอ่าเป็น buff อวตารนะครับทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าจะเก่งขนาดไหนทุกคนไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะโกคูนะครับทุกคนเป็นตัววางพื้นนะครับทุกคนนะเป็นไฮบริดตั้งแต่เริ่มนะครับค่าวางอยู่ที่ แปดร้อย นะครับทุกเอ้ยหนึ่งพันห้าร้อย นะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นธาตุน้ำนะครับทุกคนนะก็เหมาะสำหรับการรีวิวเลยพอสมควรเพราะตัวพวกนี้ก็เป็นธาตุพืชนะครับทุกคนนะอืมอ่ะเรามาอธิบายความสามารถเหมือนเดิมนะทุกคนความสามารถอีกรอบหนึ่งนะครับนะก็ถ้าสมมุติว่าเป็นหัว leaderboard นะครับทุกคนถ้าเป็นสมมุติว่าเป็น leader นะทุกคนนะก็จะบวก damage ให้ทีมต่อ buff นะทุกคนนะก็บวก damage buff ให้ทีมไปนะครับทุกคนนะประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะก็จะคือเจาะเกาะ buff แรงขึ้นนะครับทุกคนนะแล้วก็จะเวลาเราตีเราก็จะบวก damage ไปอีกหนึ่งร้อยไอ้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนต่อ buff นะครับทุกคนนะก็ถ้าสมมุติว่าเรานี่ถ้าสมมุติว่าตัวพวกนี้ใช่ไหมเป็นธาตุพืชนะครับถ้าเราไฟมาเมื่อจะตี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับทุกคนนะรวมกับของเดิมก็คือ สามร้อย อยู่แล้วนะครับอืมอ่าแต่ถ้าอันนี้เราไม่ได้ถ้าสมมุติว่าเป็นธาตุเดียวกันนะครับทุกคนนะก็จะมันจะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะก็จะบวกไปอีก หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนนะส่วน buff ที่แพ้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะทุกคนธาตุที่แพ้ผมไม่แน่ใจว่าจะบวกเท่าไหร่นะครับฮะเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะโกคูนะทุกคนเริ่มมานี่เป็นการแบบไหนลองตีดิไหนพุ่งไปตีดินี่มันเป็นการพุ่งไปต่อยนะครับทุกคนนะ warp ไปต่อยป่ะอ่ะที่มันทำกับใส่กับจีเลนป่ะที่มันพุ่งไปนะครับทุกคนนะอาแขนข้างเดียวป่ะหรืออ๋อพุ่งไปต่อยเฉยๆเลยนะครับทุกคนนะพุ่งไปด้วยความเร็วแล้วก็ต่อยนะครับทุกคนนะก็ถือว่าโอเคเอฟเฟกต์โอเคอยู่ใช้ได้นะครับทุกคนนะนึกว่าจะเป็นท่าต่อยที่แบบต่อยใส่จีเลนไปรอบนั้นนะครับทุกคนที่มันอ้าแขนข้างเดียวนะครับทุกคนแล้วก็แบบต่อยใส่จีเลนแบบรัวๆเลยนะครับทุกคนนะอ่า passive นะครับทุกคนนะ ดี วาย อันนี้นะครับทุกคนนะก็คือถ้าสมมตินี่เห็นไหมถ้าสมมติตัวไหนที่เข้าใกล้ เอ่อโกคูนะทุกคนนะ ตัวนั้นจะรับจะรับความติไอจะรับ passive ไปนะครับทุกคนก็คือ passive ของโกคูนะครับทุกคนนะ ตัวไหนที่เข้าใกล้โกคูนะครับทุกคนจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ไปนะครับทุกคนนะเอ่อหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้ายังอยู่ใกล้ๆนะครับทุกคนก็จะรับ damage ไปอีกสอง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะก็บวกไปนิดนึงนะทุกคนแต่ข้อดีหน่อยก็คือ slow ได้นะครับทุกคนนะเป็นตัวหนึ่งที่ slow ได้ดีทุกคนนี่เห็นไหมจากวิ่งเร็วๆมานะทุกคนวิ่งผ่านมาใกล้ๆนะทุกคนนะก็ slow ไปเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ อ๋อบอสอยู่ไหนอ๋อบอสอยู่นี่เนาะอ่ะช่างมัน นะเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะสำหรับ passive เราก็ได้อธิบายไปหมดแล้วเนาะอ่ะไป โกคูนะทุกคนโกคู ยู ไอ นะครับทุกคนนะมีสิบสามขั้นนะครับทุกคนนะอ่ะขั้นแรกนะครับทุกคนนะเออลืมบอกไปมัน buff อวตารนะทุกคนนะก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคนสำหรับ buff อวตารนะอ่ะขั้นแรกนะทุกคน damage อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับทุกคนนะอ่าแล้วก็ระยะสามสิบสี่นะครับทุกคนตีห้าวินะครับทุกคนนะ ขั้นแรกนะครับทุกคนเพิ่ม damage มาที่หนึ่งล้านเก้าแสนนะครับทุกคนนะแล้วก็ระยะเพิ่มมาที่สามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ตีห้าวิเท่าเดิมใช้ craft อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่สองขั้นที่สองเพิ่ม damage มาที่สามล้านแปดแสนนะครับทุกคนนะอ่าสามล้านแปดแสนนะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มเอ้ยลดลงมาจากสามสิบเจ็ดเหลือสามสิบหกนะครับอืม ตีห้าวิเท่าเดิมใช้ craft อยู่ที่ สี่พัน นะครับทุกคนนะ สี่พันหนึ่ง นะอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่สามนะครับขั้นที่สามเพิ่ม damage มาที่หกล้านสามนะครับทุกคนนะแล้วก็ระยะเพิ่มมาที่สามสิบแปดนะครับตีห้าวิเท่าเดิมใช้ craft อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับเอาไป ขั้นต่อไปขั้นที่สี่ขั้นที่สี่เพิ่ม damage มาที่สิบสองล้านเลยทีนี้รอบนี้สิบสองล้านเลยนะครับทุกคนนะอ่าตีเท่าตีระยะเพิ่มมาที่สี่สิบเอ็ดนะทุกคนนะตีหกวินะครับทุกคนนะใช้ craft อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับทุกคนมีท่าใหม่ ultimate อะไรสักอย่าง Spirit Bomb ป่ะเออ Spirit Bomb นะ ultimate Spirit Bomb ไหนลองดูซิ ultimate Spirit Bomb ไหนดูดิ อุ้ยนี่นะทุกคนนะ ultimate Spirit Bomb นะครับประมาณนี้เลยนะครับมันเป็นการรวบรวมพลังใช่ป่ะรวบรวมพลังนะคล้ายๆบอลเกงกีเนาะคล้ายๆบอลเกงกีแต่เป็นในร่างของเอ่ออัตตานิยมนะครับทุกคนนะนี่ประมาณนี้เลยครับทุกคนเหมือนเป็นการโยนระเบิดนะรวบรวมพลังแล้วโยนเหมือนระเบิดนะอ่ะดูดิดูใหม่ดิเอาอีกรอบดิ อ่านี่รวบรวมพลังแล้วก็โยนไปนะครับทุกคนนะประมาณนี้ ขั้นต่อไปขั้นที่ห้าขั้นที่ห้าเพิ่ม damage มาที่สิบเก้าล้านนะครับทุกคนนะระยะเพิ่มมาที่สี่สิบสามตีหกวิเท่าเดิมใช้ craft อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่หกขั้นที่หกเพิ่ม damage มาที่ยี่สิบห้าล้านนะครับทุกคนนะตีเอ้ยระยะอยู่ที่สี่สิบหกนะครับทุกคนตีหกวินะอ่าใช้ค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่เจ็ดขั้นที่เจ็ดเพิ่ม damage มาที่สามสิบเอ็ดล้านนะครับทุกคนตีเอ้ยระยะอยู่ที่สี่สิบแปดนะครับตีหกวิเท่าเดิมนะครับทุกคนนะจากมันเพิ่มมันลดมาแค่นิดเดียวเนาะไม่ต้องนับหรอกหกวิเท่าเดิมเนาะอ่ะมีท่าใหม่นะครับทุกคนเอ่อซูเปอร์เอ่อซูเปอร์คาเมฮาเมห้าเนาะถ้าทุกคนเนาะน่าจะใช่เนาะอ่ะใช้ค่าอยู่ที่สองหมื่นห้าพันนะอัพไป นี่ประมาณนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวลองดูดิท่าใหม่นี่มันเป็นการ warp ป่ะใช่ไหมเหมือนเป็นการ warp แล้วก็ปล่อยคาเมฮาเมห้าใส่เนาะประมาณนั้นไหนลองปล่อยใหม่ดิ warp ขึ้นฟ้าป่ะเออ warp ขึ้นฟ้าแล้วปล่อยคาเมฮาเมห้าใส่นะทุกคนนะซูเปอร์คาเมฮาเมห้านะครับทุกคน อ่ะเอาเลย ขั้นต่อไปขั้นที่แปดขั้นที่แปดเพิ่ม damage มาที่สามสิบแปดล้านนะครับทุกคนนะอ่าระยะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะแล้วก็ตีแปดเอ้ยหกวิเท่าเดิมใช้คาบอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันนะครับ ขั้นต่อไปขั้นที่เก้าเพิ่ม damage มาที่สิบสี่ สี่สิบเจ็ดล้านนะครับทุกคนนะระยะอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับตีหกวิเท่าเดิมใช้คาบอยู่ที่สามหมื่นสี่พันอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่สิบขั้นที่สิบเพิ่ม damage มาที่ห้า ห้าละห้าสิบเจ็ดล้านนะครับทุกคนนะห้าสิบเจ็ดล้านแล้วก็ระยะเพิ่มมาที่ ห้าสิบหกนะครับทุกคนนะตีหกวิเท่าเดิมนะครับทุกคนนะใช้คาบอยู่ที่แปดหมื่น นี่มีท่าใหม่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวลองดูซิท่าใหม่เป็นยังไงนะเดี๋ยวลองกดดิ อ่ะ เดี๋ยวลองกดดูโอมอนมันไม่ยอมตายนะครับทุกคนมันตายมันตายง่ายไปนิดนึงนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมลองลองเลื่อนมาไกลๆดูนะเผื่อเผื่อมันจะได้ผลนะอ่ะเดี๋ยวผมลองดู อ่ะกดเลยไหนดูดิปึ๊บ ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนเอา ไม่มีอะไรเลย เอา น่าจะต้องอยู่ในวงนะครับทุกคนน่าจะต้องอยู่ในวงเนาะว่าเดี๋ยวผมอธิบาย passive เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ passive ของโกคูนะโอ้ เอ้ย อ่ะนี่กดกดได้กดได้อยู่นี่ปุ๊บกดเลยนี่นะทุกคนนะอ่ะเป็นงานแปะให้นี่นะครับทุกคนแปะกระดูกหักนะทุกคนนะก็คือ ทำให้เวลาเราโจมตีนะทุกคนนะก็คือเวลากด skill นี้จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในวงนะครับทุกคนนะติดสถานะกระดูกหักทั้งหมดทุกตัวเลยนะทุกคนนะก็คือสร้างความเสียหายแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะตลอดไปนะทุกคนนะ infinite เลยนะทุกคนจนกว่ามอนตัวนั้นจะตายนะครับทุกคนนะจนกว่ามอนตัวนั้นจะหาไม่เลยนะทุกคนนะติดไปเรื่อยๆเลยนะถือว่าเป็น skill ที่ดีนะเมื่อกี้เหมือนว่าขายขายแล้ววางใหม่ยังยังได้เหมือนกันปะเออไหนลองดูสิ อ่าขายแล้ววางใหม่ได้นะครับทุกคนนะก็ถือว่าดีนะประมาณสองแสนเนาะประมาณสองแสนสองแสนเนาะประมาณนั้นเนาะก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับท้ายเกมนะประมาณนั้นถ้าสมมุติว่าเล่น infinite นี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีเลยนะครับทุกคนแปะกระดูกหักรัวๆนะครับนะแล้วมันติดนานด้วยนะครับมันติดเรื่อยๆนะประมาณนั้นเลย อ่ะประมาณนี้ ขั้นต่อไปขั้นที่สิบเอ็ดนะทุกคนขั้นที่สิบเอ็ดเพิ่ม damage มาที่เจ็ดสิบหกล้านแล้วนะครับทุกคนโอ้โห over มากเลยทุกคนนะเป็นตัวหนึ่งที่แรงมากๆเลยนี่ยังไม่ขึ้นนี่ยังไม่ขึ้นในนี่เลยนะมันขึ้นยังไม่ใกล้ เอ่อเหลืออีกสามขั้นแล้วเนี่ยทุกคนเอ้ยเหลืออีกสองขั้นนะครับทุกคนนะน่าจะเกินร้อยล้านแหละนะ damage น่าจะเกินร้อยล้านพอดีเลยนะครับอ่ะเพิ่ม damage มาที่เจ็ดสิบหกล้านนะทุกคนนะระยะเพิ่มมาที่หกสิบสามเอ้ยหกสิบสองนะครับทุกคนนะแล้วก็ตีหกวิเท่าเดิมนะครับทุกคนใช้ค่าอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองไอ้หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับทุกคนอัพไป อ่าขั้นต่อไปขั้นที่สิบสองเพิ่ม damage มาที่เก้าสิบห้าล้านแล้วนะทุกคนนะแล้วก็ตี หกจุดเอ้ยหก หกสิบเก้านะทุกคนนะระยะหกสิบเก้านะทุกคนตีหกวิเท่าเดิมใช้ค่าไปที่สามแสนเอาไป ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายนะทุกคนนะขั้นสุดท้ายเพิ่ม damage มาที่ เอ่อเท่าไหร่เอ่ยเอ่อ สิบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านนะครับทุกคนนะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านนะครับทุกคนนะอ่าขั้นสุดท้ายนะแล้วก็ระยะเพิ่มมาที่ห้าไอ้เจ็ดสิบห้านะครับทุกคนนะแล้วก็ตีหกวิเท่าเดิมนะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ห้าแสนนะครับทุกคนนะอ่ะมีท่าใหม่นะทุกคนนะ ultimate ฮาเมฮาเมห้านะทุกคนปกติไอ้ท่าแรกนะทุกคนเป็นเอ่อซุปเปอร์คาเมฮาเมห้าใช่ไหมอันนี้เป็น ultimate ฮาเมฮาเมห้านะทุกคนนะไหนลองกดดูซิเดี๋ยวผมเอาเอามาวางไว้ในกำลังหลังเลยนะทุกคนนะลองวางไว้หลังๆดูน่าจะพออัพถึงป่ะ อ่าเงินพอไหมเนี่ย อ่าพออยู่นะทุกคนนะอ่าลองกดเลยนะทุกคนนะ อ่า ไหนลองอ้าวไม่ทำไม่ทำงาน อ่ะ ไม่ทำงานด้วย อ้าวชิบหายแล้วทีนี้ <laughs> มันไม่ตีแล้วทุกคนนะอ่ะ มันจะไม่ตีเนาะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวผม skip ไปตอน wave สี่สิบเลยดีกว่าทุกคนนะมันจะได้มีเงินถึงสักหน่อยเอ้ยถึงปะวะไหนลอง ถึงปะ ไหนลอง up ไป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 เรื่อยๆเอ้ยถึงอยู่รอบนี้ถึงอยู่นะทุกคนนะโอ้แต่กดไม่ได้แล้วนะทุกคนเนาะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะก็คือ โกคูนะทุกคนแต่มันค่อนข้างบะมันค่อนข้างแย่ตรงที่ว่าไม่สร้างความเสียหายแบบ แบบทั้งหมดนะฮะทุกคนนะก็จะสร้างความเสียหายเฉพาะในวงนะครับทุกคนนะอ่ะเรามาอธิบายกันเลยดีกว่าโกคูนะครับทุกคนนะสร้างความเสียหาย ใส่มอนนะทุกคนนะหนึ่ง เอ้ย เอ่อสิบเอ้ยหนึ่งร้อยบีนะทุกคนนั่นหรือประมาณสักเท่าไหร่วะ เอ่อหนึ่งร้อยพันล้าน หนึ่งร้อยพันล้านนะครับทุกคนหนึ่งร้อยพันล้านนะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ ถูกป่ะถูกป่ะน่าจะถูกเนาะหนึ่งร้อยพันล้านเนาะทุกคนนะหนึ่งร้อยพันล้านประมาณนั้นก็โอ้มอนที่เลือดถึงหนึ่งร้อยล้านนี่ก็ แสบพอสมควรเลยนะทุกคนนะอ่าประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับโกคูก็ถึงเป็นตัวหนึ่งที่ แรงมากๆเลยนะทุกคนเป็นเบต้าธาตุน้ำที่เป็นเบต้าอันดับหนึ่งเลยป่ะรองจากจูฮาบัตเออจูฮาบัตเป็นรองแล้วตอนนี้เพราะจูฮาบัตตอนแรกคือเป็น เอ่ออันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแทนเนาะอ่ะไม่เป็นไร อ่ะ โอเคทุกคนสำหรับ โกคูนะทุกคนนะก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ overpower มากเลยนะทุกคนนะแนะนำสำหรับการทำนะทุกคนแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ผมว่าก็ตัวอื่นก็ยังดีหน่อยนะทุกคนตัวอื่นดีกว่าแต่อาจจะราศีอาจจะไม่ดีเท่า sukuna นะทุกคนเพราะ sukuna เพิ่มระยะมาที่ เออสี่ไอ สามสิบห้านะทุกคนแต่ว่าโกคูมันเพิ่มไปที่ damage แทนนะทุกคนเป็น damage ธาตุนะทุกคนนะจอเกาะธาตุนะครับ ก็อาจจะ อาจจะมีข้อเสียบ้างนะทุกคนเรื่องระยะเพราะไม่เพิ่มระยะให้ทีมนะทุกคนนะแต่ก็เป็นตัวที่ overpower ดีนะทุกคนนะแนะนำเลยสำหรับ ผู้เล่น เก่าหรือผู้เล่นกลางๆนะทุกคนที่แบบเล่นมานานแล้วทุกคนผมแนะนำว่าทำติดไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนเป็นเบต้าธาตุน้ำที่เก่งมากเลยนะครับทุกคนนะอ่ะโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน see you again next time เจอกันคลิปหน้าครับ bye.